ให้หลานพูดเรื่องหลักธรรมความเป็นจริงในโลกก็ดีกว่าปล่อยให้หลานไปเย้ยวๆกับพวกเด็กที่มันเอาขยะไปปารูปสวยๆที่ในกลุ่มหมู่บ้านส่งมาน่ะ กลุ่มอะไรนะแอ๊กแอ๊กอาร์ตอาร์ตน่ะ
ไม่ใช่ตากลุ่ม Art Attack ค่ะ พวกเขาออกมาแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยที่ซอคอปเนี่ย เอาพื้นที่ชุมชนมาทำเป็นศูนย์การค้า แล้วก็จัดนิทรรศการภาพสวยๆ เบี่ยงประเด็น gentrification ไล่ที่คนจนเอาที่มาทำให้หรูขึ้น กลุ่ม Art Attack เนี่ยก็เลยใช้ศิลปะมาต่อต้านค่ะ
โอ้ย พูดอะไรไม่รู้เรื่อง ไปจำพวกเด็กเย้ยวๆนั่นมาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ตา gentrification เนี่ย มันก็คนที่เขามีเงินมาเช่าห้องแถวเก่าๆ มาทำเป็นร้านกาแฟหรูๆเนี่ยตา เหมือนแถวบ้านเราเลย อีกหน่อยนะ ร้านแบบเนี้ยก็จะเยอะขึ้น ของก็จะแพงขึ้นแพงขึ้น จนตากับพระพายอยู่ไม่ได้เลยนะ
ไอ้เรื่องธุรกิจเนี่ยนะ คนที่มีตังจ่ายค่าเช่าเนี่ยก็ต้องได้ที่ทั้งนั้นแหละ ว่าแต่เราเถอะว่าพายพูดชอดๆแบบนี้เนี่ย ไปรู้จักอะไรกับพวกเด็กเยอะๆพวกนั้นหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อืม หลานฉันเป็นเด็กดีอะไม่ไปทำเรื่องวุ่นวายหรอก แต่นี่เมื่อกี้หนูพูดว่าซอขอบเหรอลูก มันบริษัทที่แม่เราไปฟ้องตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ซอคอปบริษัทกินรวบ ทำทุกธุรกิจทุกสาขา ใหญ่โตจนไม่มีใครจะต้าน ยกเว้นแม่พระพายกับลุงวสุเนี่ยแหละค่ะ ที่กล้าไปฟ้องพวกเขาอ่ะ จนเขาแพ้คดีไป
ไป ของพระพายอยู่แค่บนที่นอนใช่ปะ
ใช่ค่ะ นี่พ่อแพ็คทุกอย่างใส่ในกระเป๋าใบเดียวเหรอ
อืม
โห สุดยอดอ่ะ สมแล้วที่เป็นแชมป์นักจัดสวนขวด แพ็คเก็บได้หมดในใบเดียว แต่พระพายไม่อยากเชื่อ ขอไปเช็คก่อนละกัน ว่าจะโป๊ะหรือจะปัง
โอ้ยไอเด็กคนนี้
พาไปเที่ยวแล้วก็ถือโอกาสอบรมหน่อยนะ เดี๋ยวนี้พูดอะไรฟังเข้าใจยากเลย อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวอะไรโป๊ะโป๊ะอะไรปังปังโอ้ยไม่รู้เรื่อง
บางทีผมเองก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน